No pain no gain มึงก็เพนพอ ไอ้คนข้างหลังก็จะตายห่าเดี๋ยวแล้วนะ ในรูปนี้เกิดหลายอย่างเหลือเกินฮะ spotter งงกับไอ้เปรตนี่ ส่วนไอ้นี่ครับบาเบลก็จะทับคอตายแล้ว ร้อนชิบหาย edition แต่เมื่อกี้ไม่ได้ตัดต่อเลยนะ เป็นสภาพเมืองไทยจริงๆฮะ ป่าข้างบ้านรีมิกซ์
Можно здесь жить? Как можно здесь жить? Как вы живете?
เอ๊ะ
Можно здесь жить? Как можно здесь жить? Как вы живете?
ป้าบาบูชก้า spitting bar ฮะ พื้นห้องนี่ไฟลุกเลยเว้ย แกแลบได้แบบแซ่บมาก คนอื่นฝันถึงคนที่ตัวเองชอบ ส่วนนี้ฝันกูโดยเฉลี่ย
Benvenuti a Pisa. Benvenuti a Pisa. Benvenuti a Pisa.
ปวดปวดท้อง เสียงหัวเราะอะไรวะ หัวเราะไปสองวันราชการเลย ยุง ยุง โอ้ ยุงบ้านมากินควายเหรอ ยี่สิบหก องศาที่อเมริกัน โอ้ มันร้อนจริงๆเลยครับ สี่สิบแปด องศาที่ฟิลิปปินส์อ่า multiverse ของสภาพอากาศร้อนฮะ ก็ฝากถึงทุกคนที่เดินออกไปนอกบ้าน และฝากถึงชาวต่างชาติที่มาเยี่ยม Southeast Asia ฮะ Have a nice day motherfuckers อ้าว <laughs> เวนดิโก้โดนแล้ว <laughs> ชิทโพสที่แล้ว ไอเวนดิโก้ที่ลงโฆษณาชิทโพสที่แล้วแน่เลยว่า <laughs> มันเป็นเหยื่อคนไทยแล้วสินะ มึงหลงมาแดนใต้ของไทยก็กลายเป็นแกงส้มมาเพื่อน <laughs> หมาแรป พนม บ้านพนมเรียกนี่ว่าแรปเหรอเนี่ย และคลิปของหมาไขลานแบบเก็บเสียงครับผม แต่ผมยังคาใจอยู่เลยคนแคปชั่นฟันน้องเป็นแรปได้ยังไงวะ ไม่เข้าใจ อารมณ์เขาอยู่อย่างเงี้ยเหรอ จบ ทำล้อเลียนยังไงให้ดีกว่าโมเดลตัวเอง ไม่ว่ากี่ครั้งที่ฉันมองอวตารของฉันก็น่ารักซะเหลือเกิน อวตารผมก็น่ารักนะคุณผู้หญิง ที่จริงมุก running joke ของคลิปนี้ผมอยากใช้อวตาร VTuber ทำนะ นี่ผมสวยได้ขนาดนี้เลยเนี่ย ความสว่างและความอยากล้อเลียนในประเทศ แม่งดีกว่าโมเดลกูอีก แอป rig โมเดลของเราเป็นฟรีเลยมีข้อจำกัดเยอะ อืมคุณภาพสวย เก็บรายละเอียดขยันซะด้วย อนาคตสดใสครับผมทักแอดมินโจ้ในกลุ่มชิทโพสไปเลยฮะ เดี๋ยวผมจะซื้อโปรแกรมให้เลย Live ทู ดี ใช่ปะเดี๋ยวเอาไปปีหนึ่งเลย เอาไปทำอะไรก็ได้ครับ ผมจะเอาไป rig ขายหรือว่าวางไว้เฉยๆก็ได้ ผมไม่เคืองหรอก ถ้าอยากได้ก็ทักแอดมินเพจไปนะ อ่า มิน่าไฮยากะ อ่า เรามีล่ามจีนในแชทไหม <laughs> บรรลัยโภชนา <laughs> กระทะไม่เบี้ยวหมาล่าไม่เผ็ดฮะ The design is very human กอริลล่าน่าสงสาร
That's tough. They got you locked up for life, my boy. The hell wrong with you? Hey, yo! That's tough. They got you locked up for life, my boy. The hell wrong with you? Hey, yo!
เออผมรู้แล้วว่าทำไมมาบอยโดนขังฮะ เพราะมึงทำตัวอย่างงี้เขาเลยขังมึงไว้เพื่อน ฟังไว้นะเพื่อนเดินกลับบ้านก็ดูข้างหลังไว้ดีๆอ่ะถ้าลิงนี่หลุดมาได้อ่ะ แต่วิวัฒนาการใหม่ตั้งแต่หนึ่งอ่ะเพื่อน <laughs> ปลาไหล นี่ปลาไหลบ้านนายหน้าตายกี่แล้วเนี่ยสหาย ขอโทษครับ ปลาไหลจริงครับผม <laughs> ปลาไหลไม่ได้กินด้วยอ่ะ <laughs> แคปชั่น genius ว่ะคนนี้ โยนมันออกไปปล่อยเนี่ย
Super zabawka. Można się odstresować, fajny dźwięk wydaje. Serio super.
Demon Demon sound effect ตอนปีศาจเดิน summon ออกมาจะชัดเลยอะ <laughs> แต่หลอดใหญ่ของมันยังดีไงยังมีลูกเล่นไง ไอ้หลอดนี่น่าผิดหวังอะขอให้หลอดผีสิงนั่นมาอย่างน้อยก็ให้ตีกันวันในกล้องหน่อยก็แล้วกันนะกูจะเอาค้อนกระโหลกเนี่ยเคาะหัวให้ดูถ้าเกิดโผล่มาจริงอะ
Można się odstresować, fajny dźwięk wydaje.
โอ้แต่มันเล่นเหมือนว่ะ เมื่อกี้
Serio super.
หนีเห่า
你好，How are you 啊？ What are you doing？你好。
น้องงงจนน้องจะร้องไห้แล้วไอ้เปรตยังมีหน้ามาถามอีกว่ามันเป็นยังไงบ้าง <laughs> ใจฟูเลยฮะเอาไปหนึ่งแมว
Boner.
ชิบิโดกิช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจเหลือเกิน มังงะ karosppm โอ้โหเช็ดแค่ ลายเส้นนี่มันลายเส้นอีมาเดโมเอากาซันเดเร แล้วมีสิบเอ็ดหน้าสองตอนด้วย โอ้ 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 อายุสิบห้า อีกสิบห้า โอ้เอาตอนสองตอนสอง ความเบียวในตัวกูมันตื่นขึ้นมาแล้ว เช็ดแค่ ลายเส้นจูจุสุ โอ้เช็ดแค่มันไม่ยอมไม่เป็นลิกาเลยด้วยอ่ะ นี่มันโอ้โหแล้ววาดสองตอนตอนละสิบเอ็ดหน้าลายเส้นก็ไม่ได้ขี้เกียจนะเนี่ยโคตรขยันเลยอ่ะคุณนโมกิติกวินฮะขอบคุณมากครับผมติดต่อแอดมินโจ้หลังไมค์ครับรางวัลสำหรับคนขยัน โคตรชอบ panel นี้เลยอ่ะโอ้ยเช็ดขี้โอ้โห มีบอไหนดูคลิปอยู่ขาดนักวาดไหมฮะ เจอตัวแล้วเนี่ยเรียกไปเลย เช็ดขี้ ผมออกไปปีนเขาเพื่อฮิวใจ
Oh my gosh, is that a mockingbird?
Man, is that a mockingbird? Is that a mockingbird?
Mocking แปลว่าล้อเลียนฮะนกอ่ะชื่อมันแปลภาษาไทยได้ก็คือนกล้อเลียน
Is that a mockingbird?
มุกรุ่นพ่อฮะอย่างไฟเลย <laughs> ชอบ นี่แหละสปิริตแห่ง shitpost วิญญาณยังอยู่ข้างใน <laughs> ผียังจุกอะ <laughs> ตายไปสิบกว่าปีฮะ วิญญาณยังต้องสิงกระดูกกลับมาจุกอะตกปลาแบบชิวๆแคปชั่นขี้หมู ว่าแล้วไม่มีทางที่ชิทโพสจะมีความสงบสุขเพื่อนฟังไว้ ที่นี่เป็นแหล่งของ chaos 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 ขำๆฮะ กล้องเบี้ยวเลย <laughs> กูจะฟาดกล้องทำไมวะเนี่ย เป็นการคัดเลือกผู้อยู่รอด โอ้โหเพลง Let them fight ให้พวกเขาสู้ คัดเลือกผู้ชนะ มีแค่เพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่อยู่รอด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อท่านปล่อยพ่อไว้กับลูกครับผม <laughs> งบประมาณไม่พอซื้อนมฮะ ถ้างบประมาณไม่พอเราก็ลดการใช้ทรัพยากรฮะ <laughs> นี่แหละผมเลยบอกไว้เสมอครับผมว่าช่วงเนี้ยประชากรเริ่มจะล้นโลกแล้วฮะ เราต้องมีการคัดเลือกคุณภาพของประชากรด้วยครับผมจากนี้ไปรุ่นหลานและญาติพี่น้องผมฮะ ฟังเอาไว้นะ ทารกเราจะส่งพวกเขาไปที่เกาะ ให้ไปหาอาหารแล้วอยู่รอดกันเอง ใครที่รอดออกมาได้คนสุดท้ายเหมือน Hunger Games นั่นคือผู้ชนะคำสาปฟาโรห์ โบรกำลังจะกลายเป็นมัมมี่เพื่อคอนเทนต์ฮะ แล้วดูคอมเมนต์ฟาโรห์ไม่พะโลใช่ ชัดเจนเลยเนี่ย คนเนี่ยเคยแอบเทผงพะโลใส่ปาก กูชอบได้นี่วะ ผมขอไปใส่ปกคลิปสักคลิปได้ไหม ตื่นได้แล้วปก ฮะฮะฮะ ว่าถูกใจโพสต์เก่าเหลือเกิน เอาไปปกมะเหมี่ยวเวอร์ชันแรกตกงานอยากมีเลยนะ อ๋อ นี่แต่ที่นางหายไปนี่ก็คือแบบ ไปออกไปหารายได้ซื้อร่างใหม่อยู่ฮะ ขายพวงมาลัยกับกล้วยทอดแล้วช่วงนี้ <laughs> เฮ้ยแต่วิกนางยังอยู่นะแป๊บนึง อู้เดี๋ยว ผมมีวิกเยอะขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ดูดิ ผมมีอยู่สามอันเลยอะ แน่มันพุ่มไม้โง่บนหัวเฉยเนี่ย โอ้โห ไอเล่นคอสเพย์ฮะได้โปรดจะจ้องผมแรงขนาดนั้นผมรู้ว่าวิกมีค่าฮะแต่ไม่มีเวลารีดวงการคอสเพย์ด่ากูเละแล้ววันนี้ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ไอ้นม สนใจแอปเปิลยายหรือเปล่า ใช่ไหมตอนผมซื้อมาผมตั้งใจให้มันเป็นตัวนี้ไหมทีนี้ก็ อันนี้ อันนี้อีเมลเวอร์ชันปัจจุบันปะ โมกจังโกชิเรเตกุเรตะ สวย สยาย โอ้เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เชี่ยอันนี้อันแพงนี่หว่า ผมโดนฆ่าแน่เลย โดรีเม
ドリメ以前もあたパレドリメ雨の雨の
โลเห็นจีซัดจุติฮะ เอ๊ะแต่แบบผมรู้สึกว่ามันขาดมุกอะไรไปบางอย่างว่ะ อืม อาจจะขาดลุงสักคนมายืนหัวเราะก็ได้ ลุงแก top form ว่ะ หัวเราะมาตั้งแต่ต้นคลิปท้ายคลิปแล้วยังไม่หยุดเลย หิวมะพร้าวครับ ก็ไปยืนข้างใต้อะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นพนม <laughs> เป็นความโกรธเกรี้ยวที่รุนแรงแต่นิ่งสงบ Inside Out ภาค สาม เตรียมเจออารมณ์ใหม่ได้เลยฮะ เมื่อทำ ทรี ดี Animation ครั้งแรก <laughs> ใครเลือกเพลงว่าเพลงโคตรเข้าเลยอะ เพลงโคตรเก่าให้อารมณ์เหมือนกับสามเกมฟรีที่เล่นประจำเลย อ่า ผมมองภาพนี้ได้ทั้งวันเลยเนี่ยบอกตามตรงเลยฮะ คุณย่าผมเป็นคนตลกแกเดินละเมออีกแล้ว คิคิ อ่าเพื่อน ว่ารอบนี้ย่าเองตลกเกินไปนิดนึงนะอ่าไม่ ย่าอาจจะพยายามเรียกปู่กลับมาก็ได้ ไม่สนใจตามบาทหลวงสักหน่อยแล้วเพื่อน พี่โปกสร้างตำนานอีกแล้ว ใจไม่ดีเลยเว้ย แต่อีกไม่นานผมอาจจะปี้รถตัวเองละซึ่งพอนึกแล้วก็อุบาทแล้วเกินกูคิดได้ไงก็ไม่รู้แต่จะว่าไป พอนึกดูอีกที ท่อนั่นก็เซ็กซี่ดีเหมือนกันเนี่ย ผมแซวว่าเป็นมุกไม่ได้เอามาวาดเพราะเรามีความคิดอย่างนี้เลยประธานฟอร์เมอร์ก็เลยไม่ทำภาคต่อเพิ่งชมไปเนี่ยชื่อคุ้นๆเลยนะของยังให้อยู่ฮะแต่แบนเจ็ดวันเทคนิคพิเศษป้ายหยุด
Special technique. Stop sign.
สมควรฮะสมมันไอแมงเวทเนี่ยตายหลายรอบแล้วเกินเพราะพวกมันนี่แหละแมงโลภ สมหมูห้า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 เจ็ดสิบปี ยังไม่ต้องกดเล่นกระโดนแล้วแหละ
โอฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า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 
นาเดีย จัดไปเจ็ดสิบปี สี่สิบเก้าบาทเนี่ยตัวนี้ กูบาดจังวะนะ Jesus Christ ไว้ไว้หน้าคนทำคลิปหน่อยก็ดี นัทพัฒน์ เอาไปอีกคนเจ็ดวัน ทารกของฉันมีพลังจิตเขาตื่นก่อนถึงบ้านโดยที่เราไม่ต้องปลุกได้ตลอดสงสัยเหลือเกินว่าเหตุผลคืออะไร
Your baby always knows when you were home. She's been out like a light. Almost at my house. It's like she knows we've entered the driveway. Why? Can someone
อืมสงสัยเหลือเกินว่าเด็กรู้ได้ไงว่าถึงบ้านแล้วมีพลังจิตชัวร์ๆฮะไอคนฝั่งซ้าย react มานี่คือแบบไม่ได้บอกเลยว่าเด็กเนี่ยเกิดจากอะไรเขาถึงรู้ว่าเพิ่งถึงบ้าน ไม่ตื่นก็ให้รู้ไปเป็น อันนี้ Skibidi Toilet เกมเหรอ แล้วส้วมอยู่ไหนอะฮะ ฮะ ฮะ อะไรคือ Gmod bro มึง gen อะไรเนี่ย เกิด สองพันสิบสาม เองไม่ใช่เหรอ ผมหวังว่านี่จะเป็นการประชดนะ ไม่ ไม่ Gmod ไม่ใช่ Skibidi Toilet เกมจากนี้ไปโลกจะเรียกเกม Gmod ว่า Skibidi Toilet อย่างนั้น ไม่ ไม่แต่เอาตามตรงนะขนาดคนทำเกมยังให้เครดิตเป็นเกม Gmod เลยไอ้นี่ปั่นไอ้เด็กไอ้เด็กเวรนี่ปั่นเอ๊ะแป๊บนึงนะของป๊อปปี้เราดูไปยังวะแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าผมอยากโชว์สองรอบแล้วกัน ไม่โคตร เสียงมันไม่ เต็มสิบ <laughs> เนี่ยป๊อปปี้อ่านี่องค์ประกอบทั้งคลิปขาดแค่ Subway Surfers กับคนปาดสบู่เนี่ย <laughs> อ่ะนั่นก็เป็นทั้งหมดของชิทโพสเค็มๆในตอนนี้ครับผมแต่รู้ตัวไหมฮะท่านดูมา ยี่สิบ ตอนแล้ว อย่ากินเกลือเยอะละช่วงนี้เก็บไตไว้ดูคลิปผมดีกว่าเอาล่ะก็ต้องขอประทานโทษฮะที่คลิปตัดไปตัดมาบังเอิญว่ามีงานด่วนเข้าพอดีในตอนอัดครั้งแรกครับผมก็เลยต้องต้องหยุดไว้ก่อนพร้อมกับไฟล์มันเสียไปในบางไฟล์ด้วยยังเซ็งเลยแต่ก็นั่นแหละครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะถ้าเกิดใครอยากดูคลิปดีๆอีกก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับผมมีคลิปดีๆให้ดูอีกเยอะเลยมีชิทโพสให้ดูอีกตั้งยี่สิบตอนแถมซีรีส์ Reddit Review อีกอือซ่าฉะนั้นวันนี้ฮะขอให้มีความสุขในหน้าร้อนและสงกรานต์ที่จะมาถึงนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอตัวบ๊ายบาย.